ไม่ตอบสนอง ทุกท่าน วันนี้ พบกันอีกแล้วครับ กับ ผม อาจารย์มานิต ขันเงิน ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรท้อง ความรู้นะครับ เกี่ยวกับองค์กร หรือธุรกิจ ที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก เขามีองค์ประกอบอยู่ แค่2ข้อนะครับ ไม่มากนะครับ2ข้อแค่นั้นเองนะครับ องค์กรธุรกิจไหน ใจ ลองดูครับ2องค์ประกอบ ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับก่อนอื่น สำคัญคือท่านต้องคิดระดับโลกนะครับ ถ้าคิดระดับโลกก็จะได้ระดับโลกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Facebook นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้คิดเพื่อคนประเทศของเขานะครับเขาคิดว่าคนในสังคมโลกมี 7,000 ล้านเขา ได้เพียงแค่ 50% นี่เขาก็ จะมีเครือข่ายตั้ง โครงข่ายเครือข่ายที่มาใช้ ผ่านแพลตฟอร์มของ Facebook นี่ ไม่ธรรมดาเยอะนะครับเยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย องค์สำคัญสองข้อที่จะทำให้ธุรกิจของท่าน ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ระดับโลก ข้อที่หนึ่งนะครับ ต้องตอบสนอง ยกตัวอย่างเช่น Google นะครับ ตอบสนองความต้องการของคน ที่ต้องการรู้ขายออนไลน์นะครับ เป็นบริษัทเป็นองค์กรที่มีคุณูปการ กับสังคมโลก สังคมประเทศนะครับ มากๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไป disruption ตัวอื่นๆด้วยอันนี้ยังไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่า อันนี้เราพูดถึงสององค์ประกอบที่ทำให้ ธุรกิจของท่าน สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับ องค์ประกอบข้อที่2นะครับทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ก็เปรียบเหมือน Google อีกนั่นแหละครับที่เขาทำเรื่องยากๆความรู้องค์ความรู้ต่างๆเขาสามารถที่จะนำมาลงมาแพลตฟอร์มของเขา แล้วทำให้คนสามารถที่เข้าถึงได้ โดยง่าย ความรู้ระดับ ไหนก็แล้วแต่นะครับ นำเข้ามา เพื่ออยู่ในแพลตฟอร์มแล้วก็ทำให้คนค้นหาได้ง่ายก็ถือว่าเขาทำเรื่อง ยากๆให้เป็นเรื่องง่ายนะครับนี่องค์ประกอบข้อที่2ของ การที่จะยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับ ต้องมี2ข้อนี้ประกอบ เรื่องยากๆ ให้เป็นเรื่องง่ายๆนี่ผมว่ามันก็จะโด่งดังในระดับ ไม่ประเทศก็ระดับอาเซียนระดับโลกได้นะครับ อย่างองค์ประกอบข้อที่1ก็คือต้องคิดเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์ มันก็มีหลากหลายนะครับ อย่างเช่นถ้าตอบสนองความต้องการ เฟซบุ๊ก นะครับเขาทำได้ดีนะครับ อย่างนี้ต้องขอฝากไว้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอ กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ กดติดตามคลิปต่อๆไปนะครับสาระดีๆมีประโยชน์ มีได้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทาน ครูด้วยจิตวิญญาณคือผู้ให้โลกสังคม แห่งความรู้ จะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้ว ก็ทำให้สังคม เต็มอุดมไปด้วยสังคมแห่งความรู้สงบสุข ร่มเย็น มีเหตุมีผลมีระเบียบวินัยนะครับ โอเคครับวันนี้